อย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่อยากแข็งเป็นหิน วันนี้ก็สักเมดูซ่านะคะ อันดับแรกแล้วก็ตัดเงาไปก่อน เงาแบบหวานๆฉ่ำๆละมุนละมุน นี่ finish เงาเป็นยังไง เงาหวานฉ่ำอ่ะ นี่ที่จริงอ่ะ สักเป็นแนวขาวดำก็ดูละมุนดูสวยแล้วนะ แต่ว่าแต่ว่านะ ด้วยความแบบ เยอะๆหวานฉ่ำหวานฉ่ำแบบแบบกบแบบเนี้ยเราก็ต้องใส่คอนแทคเลนส์สีตาให้น้องแบบพุ่นนะ สะพรึงเป็นไงล่ะตาแดงฉ่ำไม่ใช่คนร้องไห้แต่อย่างใด แล้วก็ไม่ได้เป็นโรคตาแดงแต่อย่างใด แต่คือแดงสวยฉ่ำแดงชมพูแบบเปลวเพลิง ทุกผู้ชายทุกคนต้องสยบที่ดวงตาคู่นี้จ้า และก็อีกลายหนึ่งเป็นพระจันทร์กับพระอาทิตย์นะจ๊ะ นี่คือร้านสักจ้า สักโดยช่างสักเบลล่า สนใจแอดไลน์มาเลยพร้อมตอบตลอดเวลา ยูฮู